สำหรับเพื่อนๆที่หากีตาร์ไฟฟ้ามาเล่นสไตล์ Modern Metal นะครับที่งานประกอบเนี้ยบๆนะครับและหน้าตาเนี่ยเหมาะกับสาย Modern ก็ต้องตัวนี้เลยครับ Ibanez RGD 3121 Prestige เกิดมาเพื่อสายเมทัลโดยเฉพาะเลยครับ body เป็น basswood เคลือบด้าน รูปทรง RGD เล่นง่ายเป็นเอกลักษณ์ของ Ibanez ไฮไลท์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ Pickup Fishman Fluence Modern Ceramic ครับ Pickup ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกโหมดเสียงได้ 2 แบบครับ Voice 1เนี่ยให้เสียง Active ที่พุ่งแรงเบสกระชับสำหรับ Voice 2 นะครับเป็น feel แบบ Passive ให้ Dynamic เสียงและความธรรมชาติได้ดีเยี่ยมครับ เหมือนกับว่าซื้อ 1 ได้ถึง2 sound ด้วยกันครับ มาที่คอนะครับที่เป็นรูปทรงเอกลักษณ์เฉพาะของ Ibanez อย่างทรง Wizard HP ที่บางและแบนมาก ๆ เป็นไม้เมเปิลผสมเวงเก้แบบ 5 ชิ้นครับ ส่วน fingerboard ของเขานะครับเป็น Macassar Ebony radius 16.9 ครับผมแน่นอนว่าสายปั่นเนี่ยสบายเลย ซึ่งสเกลของเขานะครับอยู่ที่ 26.5 นิ้ว เขาจะมีสเกลที่ยาวกว่ากีตาร์ทั่วไปเล็กน้อยสำหรับฮาร์ดแวร์ก็จัดเต็มไม่แพ้กันครับ Monorail Bridge ที่แยกอิสระแต่ละสายเลยนะครับผม พร้อมกับลูกบิด Gotoh ครับ MGT Locking และจุดข้างคอแบบ Luminlay ที่เรืองแสงครับผมเราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในที่มืด เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเขากันเลยดีกว่าครับผม ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยมากับ hard case อย่างดีสุดหรูนะครับสมกับความเป็นซีรีส์ Prestige ใครที่ชอบทั้งความแรง ความเนี้ยบความ modern พร้อมกับเทคโนโลยีเสียงที่ทันสมัยนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย มาสัมผัสตัวจริงนะครับ ความพรีเมียมแบบนี้ได้ที่หน้าร้าน Musicarms ทุกสาขาเลยนะครับ หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของ Musicarms ได้ทุกช่องทางเลยครับ
Music Arms.